ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้หน้าเหี้ยเย็ดแม่เย็ดตุดเย็ดเป็ดไอ้ควายควายควายทั้งตัวควายไม่เจริญหรอกมึงไอ้เย็ดแม่
ตีก่อนท่านเปิดก่อนเจ็ดปีป่ะ
ทำน้ำลายได้ยังครับแต่ว่าน้ำลายนี่แต่จะมาสู่เขาฟันโมแปลงเสียเฮ้ยเรื่องเว้ย ชอบนี้ครับ
ครับวัยรุ่นขี้กะโหลยยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ครับทีมงานไทยบ้านมาเยือนเกาหลีทั้งทีเราต้องเดินทางไปหาครับอาจารย์จ๊อบแล้วก็บิวบอง แล้วก็อาจารย์แบ็กอินดี้แล้วก็พี่ต้องเตนะครับมาเที่ยวเกาหลีร้านเลิฟเคมครับตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่านะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปหาทีมงานกันครับ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy.
ต่อไปนะครับเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส เกาหลีนะครับ
A new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off.
ตอนนี้เราก็มาถึงดงเดกูแล้วนะครับ ได้เวลาลงแล้ว
Cause I don't need saving. It's everything I've been chasing.
สวัสดีครับดงเดกู พร้อมแล้วที่จะไปเจอทีมงานไทยบ้าน
เราจะไปไงครับ
ฮะ
ไปไงครับ
ไปขึ้นแท็กซี่ครับ
แล้วเราจะไปไงเรายังไม่รู้เลยครับ
ถ้าขึ้นแท็กซี่ไม่ได้ก็เดินสองกิโลครับผม
พวกเราเพราะพวกเราสองคนก็ไม่เคยมาครับ
สรุปว่ามาถึงนะครับ แต่ว่าบ่เห็นทีมงานครับจากทีมงานอยู่ไสร้านเขาบ่ได้เปิดครับผม พักก่อนเฮ้า
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon.
ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้แบงค์สวัสดีครับไอ้จ๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอจับมือหนะครับไอ้จ๊อบ
โอ้ยครับ
ไอ้ต้องดีครับสวัสดีครับ
ไปครับไปเลยครับ
ไม่ต้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้ยนี่แหละครับ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าสวัสดีครับ
เคาะเคาะสวัสดีครับ ชิว
ครับ เป็นยังไงครับนอนหลับดีป่ะครับไอ้จ๊อบ
รับดีตลอดครับ
เป็นยังไงครับอากาศบรรยากาศดีบ่
โอ้มันเป็นยูซีเกีย
บู
มันมันมันมีช่วงหิมะตกนะ
ครับยังบ่ได้หอนครับ ไม่เป็นไรครับ รอได้ครับรอได้ครับ ปูซานครับ
มันเป็นจังหวัดเหรอ
แม่นครับไอ้เป็นจังหวัดครับ
อ๋อที่ตัวอยู่ปูซานเหรอ
ได้สามปีเลยผมเห็นงาน
สามปีมืออยู่เลยอยู่สามปีมือเลยสี่ไหม
ได้ได้ได้หกหมื่นอยู่ครับขี่ขี่ส่งไปแม่อยู่ครับปีละสองสามสองหนึ่งสามครับ
สองถึงสามแสน
สองสามร้อยครับ
จักโลครับห่างจากนี้ไป
ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโลเลยบ่
แม่นครับร้อยกว่าโล
ป้า
สองก็ร่วมกันครับ
อ๋อน้ำหนัก
ครับเดี๋ยวไปสูบยาแน่
เจ็ดปีป่ะตีตีก่อนท่านเปิดก่อนเจ็ดปีป่ะ
ทุบน้ำลายได้ยากอยู่ครับแต่ว่าน้ำลายอยู่ไหนแต่ว่าสูบเขาฟันบ่แปลงกันเสียเสีย
เก็บเต็งดิ
เฮ้ย
เอาเรื่อง
เรื่องเว้ย
เอาเรื่อง
เฮ้ยมีเสือว่ะ
เฮ้ยมีขายพ่อมีเกาหลีอ่ะ
เดี๋ยวเสือผม
ซื้อมาจากตลาดไหนครับ
โอ้ยจะเตะเดี๋ยวอีก
นี่ซื้อมาจากตลาดนัดรถไฟครับอันนี้แฟนพันธุ์แท้เลย
ใช่ใช่ครับ
จะเตะนี่
เอามาใส่ดูพี่
สั่งมากครับน้อยสิบบาทรวมส่ง
ส่งผมไม่ได้ขายดิ
ตามนะ
ขายแต่เสียบบ่
แท้ปะ
ผมอยู่เกาหลีเนี่ยเดี๋ยวผมเชียนอะไรเชียนไหนครับ
ผมมาเลยแสดง
เดี๋ยวเงี้ยตกปลากระแง่งมันนะบอกครับ
มันมันตัวกันมันคู่กันทะเลนี่วะไปถามที่ว่ามีหมายตกปรากฏบ่ครับพี่เท่านี้
ส่วนมากสิเป็นปลาทั่วไปครับบ่แม่นปลากดอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวปลาคอก็ได้ปลาคอเดี๋ยวเงี้ยกบยางมา
โอเค
มันมีตัวเดียวในเกาหลีอ่ะรู้แล้ว
น่าจะมีตัวเดียวผมมา
เราประมูลขายเบิ้ลมา
เดี๋ยวนี้คนถามหาอะไร
ถามหาหลายตอน
ประเทศไทย
ทำหาเสียบ่ครับ
แต่ตลาดข้างผมได้ขายเต็มเลยเด้ตัวละร้อยกว่าบาทเอง
What the fuck บ่อยากจะตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้ว่าอะไรครับ
เอาแบบแบบคนจริงคนจริง
เอาแบบกุนตีนกุนตีน
อยากจะขาไทย
เหยียบคอเลยเหรอวะ
ไอ้สัส
โอเค
วันนี้มีมาเพิ่มครับ
ไอ้แบ๊กไอ้แบ๊กผมพาไปกี่พ่อ
ไปแล้วเงียมาให้น้ำเนาะพอดีต่อหม้อปล่อยผ่านมา มันเหม็น
มันเหม็น บ่เดินต่อหม้อหรอกใจเย็นนะมาน้ำกับเหม็น
ผมกันรุ่นอยู่ว่าผ่านตมบ่
เนี่ยปรากฏเหม็น
เขาบ่รู้ได้ว่าเป็นซุปตาตม
นี่เขาขอถ่ายรูปแบบก็
ซุปตาสิครับ
เขาส่งตามมา
ผมรุ่นไอ้ตองเตที่สุดเลย ถึง
คุณต้องกลับใจ อยู่เยอะว่าล้างรถนี่สะอาดเลย
เขาลองลองมาได้เลยเซ็ตเท่ากันนะ
ปกติยากได้ครับพี่หน่อย
ด่าลุงที่ลูกคุ้ย
โอ้สอนลูกข้าเจ้าไหม สอนลูกข้าเจ้า
ด่าเลยลูก บักคุ้ย ด่าเลยนี่นี่ด่าเลยนี่คุ้ย